ประธานเพียงแค่กินขนมปังที่ผู้ช่วยซื้อมา ขนมปังที่ซื้อมา เขาก็พบว่ามันมีความพิเศษ ขนมปังรสชาตินี้ มีเพียงน้องสาวในวัยเด็กเท่านั้นที่ทำได้ ไม่ผิดจากที่คิด ประธานฉีกขนมปังออกและพบว่ามีอินทผลัมที่คุ้นเคย ประธานรีบถามผู้ช่วยเกี่ยวกับขนมปัง ว่าซื้อมาจากที่ไหน เพราะคนที่ขายขนมปังนี้ อาจจะเป็นน้องสาวที่พลัดพรากกันมา ยี่สิบ ปี เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมีไฟไหม้ครั้งใหญ่ ทำให้ครอบครัวนี้เหลือเพียงพี่ชายและน้องสาว พึ่งพาอาศัยกัน พี่ชายต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงน้องสาว ตื่นแต่เช้าและทำงานจนดึกเพื่อเก็บขยะขาย เจ้านายไม่เพียงแต่ชมว่าเขาขยันกว่าผู้ใหญ่ ยังให้เงินเขาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยหยวน พี่ชายมองเงินหนึ่งร้อยหยวนในมือ ใจคิดถึงเค้กที่อยากได้ในที่สุดก็มีหวัง เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของพี่น้องทั้งสอง เขาต้องการให้น้องสาวได้รับความประหลาดใจครั้งใหญ่ แต่ตั้งแต่เด็กน้องสาวที่บ้านก็เป็นเด็กดีและเชื่อฟัง เธอรู้ว่าพี่ชายลำบาก ก็พยายามช่วยแบ่งเบาภาระพี่ชาย พี่ชายสุขสันต์วันเกิด น้องสาวมือของเธอ เรื่องทำอาหารแบบนี้ ให้พี่ชายทำก็พอแล้ว ไม่ร้อนไม่เป็นไร พี่ชายกินตอนร้อนๆ มันโถอินทผลัมนี้หวานจริงๆ อร่อยกว่าขนมเค้กครีมอีก เสี่ยวเยี่ยนวางแผนว่าอีกไม่กี่วัน จะตั้งแผงขายมันโถด้วย พี่ชายเก็บขวดคนเดียว ลำบากเกินไป นี่มันลำบากตรงไหน เรื่องหาเงินแบบนี้ ให้พี่ชายทำก็พอแล้ว อยู่บ้านดีๆ ใช่แล้ว ฉันก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้เสี่ยวเยี่ยนด้วย พูดจบก็รีบไปเอาจากฟ้า เค้กที่สั่งไว้ แต่พอพี่ชายเพิ่งออกไป พวกค้ามนุษย์ก็เข้ามา เอาน้องสาวที่รอคอยเซอร์ไพรส์จากพี่ชาย ลักพาตัวไป รอพี่ชายเอาเค้กเสร็จ พบว่าน้องสาวในรถก็ได้ สายเกินไปแล้ว ยี่สิบ ปีต่อมา พี่ชายผ่านความพยายามของตัวเองก็กลายเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเจียงหนาน แต่ทุกครั้งที่ถึงวันเกิดของตัวเอง ก็ไม่สามารถมีความสุขได้ ตราบใดที่ยังหาน้องสาวไม่เจอ เขาก็จะไม่กินเค้กวันเกิดแม้แต่คำเดียว หลายปีที่ผ่านมา ยิ่งยอมเอาทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของตัวเอง เป็นรางวัล ก็ยังไม่ได้เบาะแสใดๆเกี่ยวกับน้องสาว อย่างไรก็ตามเขายังไม่รู้ว่า น้องสาวของตัวเอง ตลอดเวลาขายของอยู่ที่หน้าบริษัท ขนมปังไส้พุทรา น้องสาวก็หวังว่าผ่านขนมปังไส้พุทราในวัยเด็ก ขนมปังไส้พุทรา ให้พี่ชายพบเจอ ตัวเองที่ตื่นเช้าทำงานหนักทุกวัน เพื่อรวบรวมเงินค่าผ่าตัดให้ลูกสาว ยังต้องดูแลสามีพิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ วันนี้เขานึกขึ้นได้ว่าวันนี้คือ วันเกิดของตัวเอง และก็เป็นวันเกิดของพี่ชายด้วย เขาก็ทำเหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มันโถพุทราจีน ยังปักเทียนไว้บนมัน อวยพรวันเกิดให้พี่น้องทั้งสอง ในใจคิดว่ารอให้ลูกสาวหายป่วยก่อน แล้วจะไปหาคนคนนั้น ตอนนี้หมอบอกเขาว่า ลูกสาวอาจต้องผ่าตัดก่อนกำหนด ให้เขารีบมาที่โรงพยาบาลเพื่อทราบข้อมูล อาการป่วยของลูกสาว ตอนนี้น้องชายรู้ว่าเขาต้องการเงินค่าผ่าตัดด่วน จึงรีบมาหา ยังนำเงินสามแสนมาให้ใส่มือของน้องสาว แต่เขารู้ว่าน้องชายขับรถรับจ้างออนไลน์ไม่น่าจะหาเงินได้มากขนาดนี้ ไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็ไม่ยอมรับ เงินสินสอดของน้องชาย ภรรยาไม่มีแล้วหาคนใหม่ได้ แต่ถ้าหนานหนานไม่มีแล้ว ฉันจะไปหาหลานสาวน่ารักแบบนี้ที่ไหน ฉันบอกพระพุทธเจ้าแล้ว ยอมเป็นโสดตลอดชีวิต เพื่อแลกกับหนานหนาน เพื่อแลกกับถูถู เติบโตอย่างปลอดภัย จนกระทั่งเขาเห็นคู่สามีภรรยาสูงอายุบนรถแล้วพูดได้ว่า น้องชายจึงพูดออกมา ในสามแสนนี้ ส่วนใหญ่เป็นเงินจากการขายบ้านของคู่สามีภรรยาสูงอายุ เงินที่ได้จากการขายแพนเค้ก พ่อแม่ ฉันขอโทษพวกคุณ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ฉันดูแลหนานๆไม่ดี ทำให้พวกคุณในวัยนี้ ยังต้องออกมาทนทุกข์ทรมาน ลุกขึ้นเร็วลูก นี่ไม่ใช่ความผิดของเธอ นี่คือโชคชะตา คนที่ทนทุกข์ทรมานก็คือเธอ แม่สงสารเธอ เยี่ยนจือ หนานหนานต้องผ่าตัดใช่ไหม พี่สะสมไว้นิดหน่อย เอาไปพี่ยังมีอีกนิดหน่อย ไม่ต้องพี่ไม่ต้องจริงๆ เธอหาเงินได้ไม่มากอยู่แล้ว เธอซื้ออาหารเสริมให้เธอ นี่คือความตั้งใจของฉันรับไปเถอะ ทุกวันเธอ ออกขายตั้งแต่เช้า เก็บของก็ช้าที่สุด ลำบากมากจริงๆ ไม่ง่ายเลย นี่คือความตั้งใจเล็กๆของฉัน ไก่บ้านเอามาตุ๋น กับหนานหนาน อ่า บำรุงร่างกายให้ดี เก็บไว้ คุณเอาไปเถอะ ฉันจะให้หนานหนาน เก็บลิ้นจี่ที่ชอบที่สุดไว้ ขอบคุณพวกคุณ ขอบคุณพวกคุณ ฉันจะรักษาหนานหนานให้ดี ให้หนานหนาน หายดีในเร็ววัน ขอบคุณพวกคุณ ขอบคุณพวกคุณ อ้าวเจ้าของร้านเพิ่งอยู่ที่นี่ ทำไมไม่เห็นแล้ว หอหัวไชเท้า ตรวจสอบเจ้าของร้านที่ขายหมันโถพุทรา เธออาจจะเป็นน้องสาวของฉัน สถานการณ์ของพวกคุณ ฉันได้แจ้งกับผู้อำนวยการแล้ว เช้านี้โรงพยาบาลจัดการระดมทุน ค่าผ่าตัดของนานๆไม่น่ามีปัญหา ขอบคุณ อย่าทำแบบนี้เลย ขอบคุณพวกคุณ บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาล ไม่ต้องพูดถึงคนที่เคยเป็นพ่อแม่ แม้แต่นางพยาบาลที่ยังไม่แต่งงาน ก็รู้ว่าพวกคุณลำบาก เอาละเตรียมผ่าตัดเถอะ เดี๋ยวก่อน เย่เยี่ยน ที่นี่คือโรงพยาบาล ห้ามส่งเสียงดัง กรุณาออกไปข้างนอก หมอห่าวหมอห่าว คุณเป็นยังไงบ้างหมอห่าว คุณเป็นยังไงบ้าง อะไรนะ หยุดเดี๋ยวนี้ แหวะ ไม่รู้ว่าหลี่จินหลงพูดอะไรกับคุณ ฉันบอกคุณเลย ฉันเป็นภรรยาของสวีเผิง ไม่ใช่สินค้า ฉันยอมตายดีกว่า ก็จะไม่ยอมให้คุณสมหวัง เสี่ยวเทียนเล่นแปรงฟัน ฉันบอกคุณนะ คุณอย่าทำอะไรบ้าๆ ถ้าคุณกล้าขยับ ฉันจะส่งลูกสาวคุณไป คุณเชื่อไหม คุณปล่อยหนานหนานเสี่ยวอย่างได้ไหม เสี่ยวเหมยจวีพูดได้ หนานหนานยังต้องผ่าตัด เหมยจวีพูดได้ คุณก็ปล่อยเธอไป เสี่ยวเหมยจวีพูดได้ เอ๊ดีเลย เสี่ยวเหมยจวีพูดได้ ฉันปล่อยเธอแล้ว เสี่ยวเหมยจวีพูดได้ แค่คุณเชื่อฟังฉัน เสี่ยวเหมยจวีพูดได้ เอาคนกลุ่มนี้เสี่ยวเหมยจวีพูดได้ พาฉันไปงานเลี้ยงเลื่อนตำแหน่งของพ่อฉัน เสี่ยวเหมยจวีพูดได้ว่าอะไรคือการปกปิดฟ้า เสี่ยวหยางพูดได้ ข้างหน้าคนเยอะเราไปทางด้านหลัง รีบไปตรวจสอบว่าพวกเธออยู่ห้องไหนใช่กวน กวน กวนหยิน ท่านเย่ท่านเย่ เจอห้องผู้ป่วยแล้วอยู่ที่ไหนอยู่ตรงนั้นเร็วเข้า คนอยู่ไหนฉันตรวจสอบแล้วก็คือห้องผู้ป่วยในโรงพยาบาลนี้อาจจะออกจากโรงพยาบาลแล้วกวนหยิน ฮัลโหลท่านเย่เสนองานเลี้ยงเลื่อนตำแหน่งคืนนี้กำลังจะเริ่มแล้วท่านจะมาถึงเมื่อไหร่ ตอนนี้ฉันไม่ว่าง ท่านเย่ตระกูลฉินเป็นผู้มีอิทธิพลที่นี่ด้วยความสามารถของพวกเขาน่าจะเร็วๆนี้ก็จะหาน้องสาวของท่านเจอกวน กวน กวนฮัลโหลฉันจะถึงทันทีงั้นดีงั้นตระกูลฉินของเราจะรอต้อนรับการมาของท่านกวนรีบไปตรวจสอบว่าคนอยู่ที่ไหนกันแน่ใช่ กวนพ่อฉันมาแล้ว ยินกวน นี่มันเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรหาคนบ้านนอกมาสักสองสามคนให้เขาได้เห็นโลกบ้างเต่ากวน เห็นไหมกวนคนดังทั้งเมืองจิงไห่มารวมตัวกันที่นี่จิงไห่ในวันนี้ก็จะถูกตระกูลฉินของฉันเหยียบไว้ใต้เท้า ถึงแม้คุณจะมีมากแค่ไหนฉันก็จะไม่เป็นของคุณ จริงเหรอ น่าเสียดาย มดไม่มีสิทธิ์ ตัดสินชะตากรรมของตัวเอง คุณจะทำอะไร ปล่อยฉันทำอะไร แน่นอนว่าต้องตีกอล์ฟสักสองสามรอบ ไร้สาระ วันนี้เป็นวันของเศรษฐีเย่มาที่บ้านตระกูลฉินของเราเองอย่าก่อเรื่องให้ฉันพ่อ ที่พ่อพูดถึงใช่คนที่มีอำนาจครอบคลุมทั่วอเมริกาหรือเปล่าเศรษฐีจากสิบสองจังหวัดของเจียงหนานเศรษฐีใหญ่เย่ ใช่เขา ดีเลย พ่อพูดได้ดีมาก ตระกูลฉินของเราจะได้รับการสนับสนุนจากเศรษฐีเร็วๆนี้จะพุ่งทะยานขึ้นไปกลายเป็นที่หนึ่งในจิงไห่ ดังนั้นวันนี้อย่าทำให้ฉันผิดหวัง พ่อไม่ต้องห่วงจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนคนพวกนี้ดูถูกตระกูลฉินของฉัน วันนี้ฉันจะให้พวกคุณดูสีสันบ้าง เป็นไงบ้างเห็นไหม ตอนนี้ตระกูลฉินของฉันได้รับการยอมรับจากเศรษฐีตำแหน่งของตระกูลฉินในจิงไห่ก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก แค่คุณ เชื่อฟังและตามฉันฉันจะดูแลคุณตลอดชีวิตให้คุณได้เพลิดเพลินกับความมั่งคั่งและเกียรติยศไม่รู้จบฉันไม่ต้องการเงินสกปรกของคุณปล่อยสามีของฉันเดี๋ยวนี้ ฉันเกือบลืมไปแล้วคุณนี่มันคนแบบไหนกันเมื่อกี้ฉันจะทำอะไรนะโอ้ใช่ตีกอล์ฟ คุณจะทำอะไรคุณจะทำอะไรปล่อยเขาจับเขาไว้ให้ฉันอย่าฉินเศร้าหลงพ่อ ถ้าคุณเก่งจริงก็ฆ่าฉันสิพ่อ อย่าทำร้ายพ่อของฉัน หนานหนาน ชีวิตของคุณเองคุณไม่หวงแหน แต่ชีวิตของลูกสาวคุณกลับหวงแหนมาก ปล่อยฉันปล่อยฉัน อย่า เด็กไม่มีความผิด หนานหนานยังต้องผ่าตัด เธอใกล้จะไม่ไหวแล้ว มีอะไรก็มาเล่นงานฉัน ถ้าจะโทษก็โทษที่คุณไม่ยอมจำนน ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ตามฉันคุณจะได้กินดีอยู่ดี ทำไมต้องตามคนคนหนึ่ง และใช้ชีวิตกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง พวกเขาคือครอบครัวของฉัน และคุณ เป็นแค่สัตว์เดรัจฉาน คุณบอกว่าฉันเป็นสัตว์เดรัจฉาน คุณจะทำอะไร หนานหนาน คุณพูดอีกครั้งสิ ปล่อยเธอ ฉันได้ยินว่าลูกสาวคุณป่วยใช่ไหม นำเธอไม่สามารถทนต่อการกระตุ้นมากเกินไปได้ คุณปล่อยเธอ ฉันจะนับถอยหลังสามวินาที คุณตัดสินใจเอง ไม่เอา ไม่เอา อย่าทำร้ายพ่อของฉัน ฉินเศร้าหลง คุณเป็นแค่แกะที่ไม่ดีเท่าหมูหมา ดูนำ ไม่เอา พ่อ ไม่เอา มีแค่น้องสาวของฉันเท่านั้นที่จะใส่พุทราในหมั่นโถ นกนางแอ่น จริงๆแล้วเป็นคุณหรือ ฮัลโหล ท่านเย่ คนที่คุณหาถูกฉินเศร้าหลง ส่งไปที่ห้องจัดเลี้ยงแล้ว พอดี แค่ แค่ไหน ช่างมันเถอะ ฉันจะส่งวิดีโอให้คุณ คุณดูเองเถอะ ภายในห้านาที พาฉันไปที่ห้องจัดเลี้ยง นี่สนุกกว่าการโยนกระดูกให้หมาเล่นอีก หนานหนาน หนานหนาน ปล่อยฉันหนานหนาน เย่เยี่ยน ทั้งหมดเป็นความผิดของคุณที่ดื้อรั้น คราวนี้ดีแล้ว ลูกสาวของคุณ ถูกคุณทำให้ตาย ฉินเศร้าฉินเศร้า ฉันขอร้องคุณปล่อยลูกสาวฉันไป ฉันทำอะไรก็ได้ ให้ฉันปล่อยลูกสาวคุณเหรอ ได้สิ ลองเห่ามาให้ฉันฟังหน่อย ไม่เอา โฮ่ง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  เห่าได้ดี เป็นหมาที่ดี ขอแค่คุณปล่อยพวกเราไป คุณให้ฉันเห่ากี่ครั้งก็ได้ ดู เห่าอย่างเดียวมันน่าเบื่อ เก็บลูกบอลให้ฉันดูหน่อย ดู เฮ ไม่เอาอาเผิง อาเผิง ไม่เอาอาเผิง ดู เก็บลูกบอลกลับมาแล้ว คุณเก็บเสร็จแล้ว ฉันยังไม่เสร็จ วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดีมาก ขอแค่คุณจำได้ ต่อหน้าพวกเขา จูบฉันที ฉันจะพิจารณา ปล่อยเด็กผู้หญิงคนนี้ไป เป็นไงบ้าง ซีรีส์เล็กๆพูดได้ ตกลงฉันยอมรับ ซีรีส์เล็กๆพูดได้ ไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้ แค่พวกคุณไม่กี่คน ยังคิดจะสู้กับฉันอีกเหรอ มาเลย ดู มาจูบฉันสิ ดู ดูการนำทาง แยงจือยายา ดูการนำทาง
นำทาง
ดูการนำทาง ฉัน ฉันให้เธอจูบเป็นเกียรติของเธอ เธอรังเกียจใคร ดีไม่เต็มใจใช่ไหม งั้นฉันจะใช้สามีเธอระบายอารมณ์ อย่า อย่า นำทาง อย่าอย่า หยุดมือ ท่านเย่ ดู ทุกคนหยุดมือ ดูการนำทาง ท่านเย่มาเร็วกว่ากำหนดได้ยังไง ดู ตัดใหญ่ ดูการนำทาง ท่านเย่ ท่านเย่รองสามารถพูดได้ ดูการนำทาง ดู เพลิดเพลิน ดู ท่านเย่คนนั้นแก่น้อยจำได้ ฟังฉันอธิบายนะ คนบ้านนอกพวกนี้ มีปัญหากับเรา มาที่นี่เพื่อก่อกวน กรุณารอสักครู่ ฉันจะรีบจับพวกเขาไป เธอพูดเหลวไหล ชัดเจนว่าเป็นเธอ ที่จับเรามาที่นี่ นี่เป็นเรื่องที่เธอพูดได้เหรอ นำทาง นำทาง ดู ริว นี่คือ ดู ดู ท่านเย่คนนั้น ท่านอย่าโกรธนะ อย่าทำร้ายแม่ของฉัน นำ นำชม ดู นกนางแอ่น คุณเก่งในการป้องกันใช่ไหม ดู ดี ฉันจะให้คุณป้องกัน ฉัน ดู ดู เฮท่านเย่ ดู